สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลธิชา จุลละนันท์ เลขที่ หนึ่ง ห้องบัญชี สี่ทับสอง วันนี้จะมานำเสนอวิธีการสาธิต การประดิษฐ์ดอกไม้จากลวดกำมะหยี่ ในรายวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารในงานอาชีพค่ะ เหตุผลที่เลือกทำในหัวข้อเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าลวดกำมะหยี่มีคุณสมบัติที่ดัดงอง่าย คงรูปได้ดี ไม่คืนตัว แถมยังมีสีสันที่สวยงาม เหมาะกับงานประดิษฐ์และงานฝีมือค่ะ
วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ลวดกำมะหยี่ สอง ปืนกาว สาม แท่งกาวร้อน สี่ ปากกาหรือดินสอ และ ห้า ลูกปัดค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง นำลวดกำมะหยี่มาม้วนกับปากกา แล้วหมุนห้ารอบให้ได้ห้าวงค่ะ ขั้นตอนที่สอง รูดเข้าหากัน เอาเส้นที่ยาวไขว้เส้นสั้นแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นบิดให้แน่น และดึงปากกาออกค่ะ ขั้นตอนที่สาม เอาเส้นยาวสอดเข้าไป ดึงให้ตึง ขั้นตอนนี้ถ้าดึงไม่ตึง ดอกไม้อาจจะไม่สวยได้ค่ะ จากนั้นนำเส้นที่สั้นมาพันกับเส้นที่ยาวค่ะ เพื่อเก็บปลายก้านของดอกไม้ค่ะ ขั้นตอนที่สี่ พับหัวลงมาและคลี่ให้เท่าๆกัน บีบกลีบลงเล็กน้อย ดัดให้เป็นดอกไม้และจัดทรงให้สวยงามได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ห้า จะเป็นการเตรียมปืนกาวค่ะ บีบกาวแท่งแล้วนำลูกปัดมาติดตรงกลาง เพื่อเป็นเกสรดอกไม้ สามารถเลือกขนาดได้ตามที่ต้องการได้เลยนะคะ ทั้งนี้เพื่อนๆสามารถทำดอกไม้หลายๆดอก เพื่อนำมาจับช่อเหมือนในคลิปได้เลยค่ะ
ประโยชน์ของการประดิษฐ์ดอกไม้จากกำมะหยี่นะคะ จะเห็นได้ว่าการประดิษฐ์ดอกไม้จากกำมะหยี่นั้นไม่เพียงแต่ทำได้ง่าย แต่ยังได้ผลงานที่ประณีตสวยงาม แถมยังมีรายได้เสริมได้อีกด้วยค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ